ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีคืนวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด้อจ้าเด้อเอา มาตาม สัญญาท่านผู้ชม แอดมินว่าจะ มาว่างรัฐบาลไทยให้เนาะจ้าเนาะ มาพร้อมกับเสียงฝนเด้อท่านผู้ชมฝนตกอากาศดีดีแต่ว่า อยู่ทาง ภาคอีสานทางอุดร น้ำท่วมแล้วท่านผู้ชมเห็นในเฟซในข่าวอยู่ท่านผู้ชมน้ำท่วมแต่ว่ากรุงเทพ อ่าเขต แอดมินหนูน้อยอยู่นี่บ่ทันท่วมเด้อจ้าเด้อปกติเขตดอนเมืองนี่มันสิท่วมเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าปีนี้บ่ทันท่วมอยู่เพราะว่ามันตกบ่แห้งท่านผู้ชมมันก็ตก ปล่อยๆมันบ่ได้ตกจริงตกจังนะท่านผู้ชมมันตกเล่นตกหัวอยู่ถ้ามันตกจริงจังนี่มันก็ท่วมคือกันท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาตามรัฐบาลไทยกันต่อเนาะจ้ะเนาะแอดมินหน่อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกๆท่านแล้วก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกับแอดมินหนูน้อยนำในเด้อจ้ะเด้อก็จะได้มีกำลังใจมาลงคลิปให้ ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ เอาท่านผู้ชมมื้อนี้แอดมินจะมาวาง เลขเด่น สิบห้าคู่วินให้เลยเนาะจ้ะเนาะวางเลยท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวบ่อยากให้ท่านผู้ชมรอเนาะจ้ะเนาะ หนูน้อยเฮ็ดแล้วหนูน้อยจะวางเลยท่านผู้ชม แต่ว่า แอดมินจะปรับสูตร นิดหน่อยเด้อจ้ะเด้อ จะปรับสูตรให้ เป็นบนอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชม ให้เป็นบนอย่างเดียว บ่ไปล่างเด้อท่านผู้ชม แอดมินจะปรับให้เป็นบนอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมบนไปกลับ ไปกลับเด้อจ้าเด้อไปกลับ ไผสิ ไปน้ำกันมาเด้อจ้าเด้อ มาไปน้ำกันท่านผู้ชมสิพาพ่อแม่พี่น้องเอาแข็งๆงวดนี้ท่านผู้ชม แต่ว่ากะถ้าเอาประกอบกับความฝันเนาะจ้ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วสนใจยาสีฟันกาแฟกะ โทรสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม โฆษณาขายของอีกแล้วท่านผู้ชมเป็นธรรมดาเนาะจ้าเนาะ อ่า ถ้าบ่โฆษณาก็สิบ่มีใครรู้จักเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาขอโฆษณาขายจักข้าวกันแล้วกันเนาะจ้าเนาะสำหรับยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อจ้าเด้อปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในเนาะจ้าเนาะ อ่าลูกเล็กเด็กแดงที่ฟันผุ แล้วก็ท่านใดที่ชอบดื่มชากาแฟ ตื่นเช้ามาปากบูดน้ำลายเหม็นแอดมินหน่อยแนะนำยาสีฟันสมุนไพรเด้อจ้าเด้อใช้ดีมากๆเลยนะคะลองสั่งไปใส่เบิ่งท่านผู้ชมหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น แล้วก็จะมีกาแฟนำเด้อจ้าเด้อ กาแฟ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อสนใจสั่งได้เลยเนาะจ้าเนาะจะมีเขาชะงมและโมโนเขาชะงมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายสำหรับโมโนตัวนี้นะคะ บำรุงสายตาและผิวพรรณ กาแฟกล่องละสองร้อยยี่สิบห้าบาทเด้อจ้าเด้อบรรจุในกล่องอ่าสิบห้าซอง อ่าสั่งสองกล่อง ส่งฟรีทั่วประเทศไทยแบบโอนเด้อจ้าเด้อเอาท่านผู้ชมอ่ามารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะแอดมินจะ อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ก็ฝันอยู่ได้ท่านผู้ชมแต่ว่าจำบ่ได้ จำบ่ได้ท่านผู้ชมบ่ทันได้ฝันเป็นเลข เมื่อคืนนี้ เฮ็ดแนวทางตัวเลข อ่าไว้แต่เลขเด่นเนาะจ้ะเนาะบ่ทันได้เฮ็ดเลขติด ตื่นเช้ามามื้อเช้านี้นั่งเฮ็ดตั้งแต่เช้าฮอดเที่ยงท่านผู้ชมทั้งเลขเด่นและเลขติด งวดนี้มาตามต่อว่า แนวทางตัวเลขสิเข้าอีกบ่ท่านผู้ชม สายวิ่งวิ่งเลยได้ตังบนอย่างเดียวเด้อจ้ะเด้อการันตีเลยสูตรนี้บนอย่างเดียวไม่ต้องไปล่าง ท่านผู้ชมคือสิว่ามั่นใจคักแท้มั่นใจค่ะ แอดมินมั่นใจถึงกล้าบอกนะจ๊ะเนาะ อันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อจ้ะเด้องวดที่ผ่านมาเข้าไปที่หนึ่งสองเอาท่านผู้ชม เข้าสามตัวแตกได้ท่านผู้ชมแปดหนึ่งสอง แอดมินก็ลืมเบิงท่านผู้ชมแปดหนึ่งสองอ่าอันนี้คือ สูตรเก่า ที่แอดมินเคยว่างมาเนาะจ้ะเนาะที่แอดมินเคยว่างมาเด้อจ้ะเด้อ แต่คลิปนี้ มื้อนี้ สิปรับสูตรให้มันเป็นบนท่านผู้ชมปรับสูตรให้เป็นบนอย่างเดียว คักบ่ท่านผู้ชมบัดนี้เพราะว่าชุดนี้ที่เคยว่างมา แอดมินบอกว่าบนล่างเนาะจ้ะเนาะบนล่างไปกลับ กลับมาเฮ็ดเบิ่งแล้วว่า ปรับสูตรให้เป็นบนเนี่ย มันกะจะลดต้นทุนเนาะจ้ะเนาะลดต้นทุนของพ่อแม่พี่น้องหลายเติบเด้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมมารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะวันนี้สิพาท่านผู้ชมเอาแขนแขนท่านใดที่วิ่ง ห้าหกเจ็ด วิ่งเลยได้ตังค์แต่ว่าเลขวิ่งท่านใดที่จะวิ่งมันก็จะได้กำไรหน่อยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า มันสามตัวท่านผู้ชมมันสามตัวเอาท่านผู้ชม แอดมินจับวินให้แล้ว เด่นห้าหกเจ็ด เลขติด ศูนย์หนึ่งสองสามแอดมินหนูหน่อยปรับสูตรเด้อจ้าเด้อ ปรับสูตรให้เป็นบนเด้อจ้าเด้อ แอดมินจับคู่ให้แล้วท่านผู้ชม ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม ห้าหกห้าเจ็ดหกเจ็ดสิบหาคู่วินคือเก่าท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบ่ต้องวินเด้อจ้าเด้อท่านผู้ชมบ่ต้องไปวินเอง เพราะว่าเลขติดเนี่ย ไม่มาด้วยกันเด้อจ้าเด้อไม่มาด้วยกัน เลขเด่นนี่กอดข้อกันมาได้ท่านผู้ชมท่านผู้ชม เข้าใจแอดมินหน่อยเว้าบ่ อ่าคงสิเข้าใจอยู่เนาะจ้ะเนาะแอดมินก็อธิบายอ่าได้ชัดเจนอยู่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือเลขติดนะคะเลขติดบนศูนย์ หนึ่ง สอง สามเอาไปติดกับเลขเด่นห้า หก เจ็ดเด้อท่านผู้ชม จะมีเลขเด่นและเลขติดเพราะว่าแอดมินปรับสูตรเด้อจ้ะเด้อปรับสูตรให้เป็นบนท่านผู้ชมก็ต้องเอามาวิ่นเองเด้อจ้ะเด้อถ้าวินเองมันจะได้มากกว่าสิบห้าคู่นะคะเพราะว่าเลขติดนี่ ไม่มาด้วยกันนะคะเลขติด อ่าแอดมินหน่อยทำมา ทำเบิ่งแล้ว มันบ่มาน้ำกันท่านผู้ชมอ่าถ้าจะกอดคอกันมาก็คือเลขเด่นเด้อจ้ะเด้อเลขเด่นแอดมินจับให้แล้วท่านผู้ชมซึ่งจับให้แล้วเนาะจ้ะเนาะห้าหกห้าเจ็ดหกเจ็ดท่านผู้ชม เอาสำหรับท่านใดที่ว่า มันก็ยังหลายคือเก่าเนาะจ้ะเนาะมันก็ยังหลายคือเก่าสิบห้าคู่ไปกลับบนอย่างเดียวมันก็น่าลงทุนอยู่เนาะจ้ะเนาะ ท่านใดที่มีเลขดับ ก็มาตัดเอาเด้อจ้ะเด้อมาตัดเอาท่านผู้ชม ถ้าเลขเด่นเฮามา งวดนี้ เฮาก็มีลุ้นเด้อจ้ะเด้อถ้าบ่ผิดพลาด มีลุ้นแน่นอนเด้อจ้ะเด้อบนอย่างเดียวเท่านั้นลดต้นทุนไปหลายเติบเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าปกติจะเป็นบนล่าง แอดมินปรับสูตรให้เป็น บนเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับรัฐบาลไทยคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ต่อไปก็อาจจะเป็น ความฝันประกอบเนาะจ้ะเนาะว่าแนวทางตัวเลขนี่สิเข้าบ่ถ้าแนวทางตัวเลขสิเข้านี่หนูน้อยก็สิฝันอยู่ดอกท่านผู้ชม ถ้าฝันแอดมินก็จะ นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่พี่ๆทางช่องได้รับฟังพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เอาสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆเด้อจ้าเด้อแอดมินก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม รับชมนะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ